จอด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  ว่างไหม ล้อมึงเงาอยู่สีก็มึงจอดริมๆนี่รั่วไปแดก สวัสดีวัยรุ่น เวฟเงินล้าน ใกล้เสร็จแล้ว เก็บของโคตรนานเลยปั๊มอะไรก็มาแล้วแต่วันนี้ ไม่เกี่ยวกับเวฟวันนี้ผมจะไปเอาแว็ก H2 Wax Waxing ไปส่งวัยรุ่นลพบุรีหน่อยลพบุรีสิงห์บุรีเนี่ยเดี๋ยว ไปดูกันเลยว่าเป็นไงแล้วก็เดี๋ยวไปทำกิจกรรมเกี่ยวกับ รถซิ่งกับจิโก้ลพบุรีหน่อย ว่า ผมจะทำอะไร แต่บอกให้คลิปนี้มันแน่นอนวันนี้วันหยุด 3-4 โมงแล้วเดี๋ยวเย็นๆเราจะไปถึงลพบุรีกันว่า เราไปทำอะไรติดตามได้เลยนะจิโก้ไป วันนี้ไปกอซิล่ามาดูนี่ ให้ดูนี่นี่ก่อนเนี่ย ใช้เองอยู่แล้ว แต่ปกติแล้วเนี่ยรถที่ใช้ H2 Wax เนี่ยครับ มันจะมีผิวเคลือบบางทีฝุ่นจับแค่เช็ดก็เงาแล้วแต่อยากได้เงาอีกเช็ดซ้ำ ให้ดูใกล้ๆเลย เม็ดสีมาเลย ไป แว็กซิ่งกับรถซิ่ง เดินทาง เอ๊ะไม่บอกให้ เข้ามารถต้องเจอเลย ปัง พกไว้ทุกที่จริงๆแล้วเพื่อนๆเนี่ย เดี๋ยวจะลองไปทำ ไปแอบดูว่ารถที่ไม่ต้องเตรียมอะไรเลยเนี่ยแล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์ H2 Wax เนี่ยมันจะดึงเม็ดสีขึ้นมาได้ไหมแบบ 10 ล้อมา มึงรอแป๊บนึงล้อจะเอาไปแดกแล้ว แบบว่า real time กันเลยจัดๆเลยไปเดินทางกันแล้วเนี่ย เจอกันวัยรุ่น คือจริงๆนะเพื่อนๆ ผมมาลพบุรีเนี่ย ปกติจะมาทางสิงห์บุรีแล้วก็ วิ่งทางหลัก แต่ได้เปิด GPS มาเนี่ย แม่งพากูไปไหนวะเนี่ย แม่งพาลัดบ้านลัดทุ่งเลยเดียว สภาพ ยังไม่โผล่
เลี้ยวซ้ายเข้าสู่ถนนใหม่ เลี้ยวขวาเข้าสู่ถนนใหม่
รู้แล้วโผล่แล้วโผล่แล้วท่าวุ้งการเกษตร และแล้วผมก็ถึงเป้าหมายแล้วแต่ร้านปิด เอาโทรตามเจ้าของร้านก่อนวันนี้เอา pattern นี้มาให้เขาก่อนเนี่ย เอโทแว็กซ์ ที่นี่เป็นตัวแทนจำหน่ายแต่เดี๋ยวเราจะไปปฏิบัติการ ให้วัยรุ่นลพบุรีด้วยกันแต่รอเจ้าของบ้านก่อนโทรตามแป๊บ ส่วนหลายคนที่ชอบถามผมว่าพี่ครับ H2 Wax ต้องเช็ดต้องฉีดทุกครั้งที่เช็ดหรือเปล่าจริงๆแล้วเนี่ยเวลาเราฉีด H2 Wax ลงไปบนผิวสีเนาะ เราก็เช็ดปกติแหละ แล้วเวลาเราใช้งานแล้วเนี่ยนะครับผิวเคลือบเนี่ยมันก็ยังอยู่เนี่ยอย่างเราขับรถมาเนี่ยเป็น100 โลแล้วกันมันจะมีฝุ่นพวกนี้มาดู มันก็จะมีคราบฝุ่นคราบอะไรตามที่เราใช้งานมาเนี่ยเดินทางมาเนาะ เนี่ยเราก็ ใช้ผ้าสะอาดเนี่ยเช็ดบนสีผิว ผิวเคลือบมันก็ยังอยู่นะครับแล้วก็ เหมือนใหม่ แต่เวลาล้างรถแล้วควรจะใช้เพื่อเคลือบผิวบางๆตลอดแต่เวลาใช้งานไปธุระข้างนอกเอาผ้าสะอาดติดไว้แล้วก็เช็ดได้เลย มาแล้วเจ้าของบ้าน เนี่ย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เสียลพบุรีเฮียพัฒน์
สวัสดีครับผม
จริงๆแล้วแกเป็น คนที่เริ่มแรกที่ทำวัยรุ่นป้ายเหลืองกันตั้งแต่แรกๆแล้วก็ช่วยกันมาวันนี้มาก็ยัง เดี๋ยวลูกพี่มันจะไปไหน ไปขอวัยรุ่นเช็ดรถที่ไหนดี
คลองถมคลองถม
เดี๋ยวพาไปคลองถมเดี๋ยวผมจะพามาเที่ยวดูว่ากล่องเสือก ลพบุรีเนี่ยมันแน่นแค่ไหนลูกพี่พาดูหน่อยดิ
มา
นี่รถแข่งเหรอนี่ว่า
ได้
เดี๋ยวพามาดูนี่ เอโจจันดับประเทศไทยจบที่4ทั้งขบวนเลยพามาดูตัวจริงเลย จริงๆแล้วผมไม่เคยไปถ่ายบ้านคนอื่นเลยนะ แต่วันนี้ ก็เลยพามาดูบ้านลูกพี่ผมหน่อย
เปิดไฟก่อน
นี่ร้านใหม่ร้านใหม่ใช่เราขยับมาเป็นสะพาน8
ประมาณ8ประมาณ8
ฝาก FC ด้วยวันนี้สะพาน8จริงๆไม่เคยถ่ายใครเลยเนาะนั่งถ่ายอยู่ที่บ้านทะลึ่งถ่ายอย่างนั้นอยากจะมานี่ ของเสือก นี่
เห็นอย่างนี้นี่น่าจะมีสัก400-500 ใบเนี่ยดูดิ
ก็ มาไม่ถูกก็ไปดูหน้าเพจนะหน้าเพจแวะมาก็คือวัยรุ่นป้ายเหลือง H2 เนี่ยจริงๆแล้วเรารุ่นแรกๆเลยดีกว่าแล้วก็ยังอยู่คือ เป็นคนที่ช่วยกันมาทีแรกเลยตัวนี้ไอ้นี่110ตอนที่เป็นตลอไอ้เป็นแฮนเตี้ย
เตี้ยแล้วเขากำลังจะเปิดรุ่นอีกแล้ว
ก็จัดให้เขาหน่อยตอนนี้ราชบุรีได้แชมป์
ได้แชมป์
ราชบุรี110โอเพน จริงๆแล้วในครอบครัวเราจริงๆมันก็ เยอะ ก็เลยเราทยอยทำแล้วก็มาบอกแอเรียแล้วกันว่าลพบุรีเนี่ยตรงนี้ชัดเจน ทั้ง pattern อะไรชิ้นส่วนแล้วก็เรื่องบริการทางนี้จัดการเรียบร้อยไปแล้วจัดสภาพได้ ทำเครื่องได้
ได้อัพ ได้มาเลย
มาดูได้เนี่ยเราดูบรรยากาศรอบก่อนเดี๋ยวพาไปดูรถแข่ง ที่มีโพเดียมระดับประเทศล่าสุด และนี่จบตลอหลักเดิมที่ 4 NGO เมื่อปีที่แล้วจันดับ นี่เป็นอีกหนึ่งแม่ทัพของวัยรุ่นป้ายเหลืองนี่ก็เฮียก็พัฒนาเต็มที่ครับปีนี้ก็ยังคงลุยต่อจากที่คุยกันไว้แต่ตอนนี้หนีไปขี้แล้วดู pattern ความสะอาดความเรียบร้อยของตัวรถ ลองดูรอบๆแล้วกันว่ามันเนียบแค่ไหน แต่จริงๆแล้ววันนี้สาระที่มาจริงๆเลยนะมันคือต่อจากนี้เว้ยจิโก เดี๋ยวเราจะไปบุกตลาดคลองถมกัน ไป ทำอะไรสักอย่างหนึ่งติดตามเลยว่าแม่งจะโคตรมันมากเลยเป็น real time สุดๆไปด้วยกัน เดี๋ยวนี้ให้เจ้าถิ่นเขาพาไปคลองถมหน่อย ไปขอวัยรุ่นเช็ดรถหน่อยว่าวัยรุ่นจะซัดหน้าแล้วเปล่ามีใครให้กูเช็ด ให้ฟรีไปให้พี่ใช้อะไรอันหนึ่ง แต่เดี๋ยวไปดูกันว่า real ๆอ่ะมันจะเกิดอะไรขึ้นตอนนี้ไม่ได้ไปอะไรมีเท่านี้ ไปของถมกับแกนฟีลาโน่ เราเจอแลนด์มาร์คแล้วเดี๋ยวเราหาวัยรุ่นก่อน จราจรอยู่หน้าทางเข้ามีวัยรุ่นมาป่ะไม่รู้เดี๋ยวลองมาดูกัน ย้ายแลนด์มาร์คมาที่เขาพระจันทร์รอบดึก นู่น เดี๋ยวรู้กัน
ใช่เลยที่เราตามหา
ตรงรุ่นเลยเนี่ย
รุ่นเลยเนี่ย
รีบไปไหนวะเนี่ย
ตรงรุ่นเลยเนี่ย
ขอเช็ดรถหน่อยได้ไหม เอาเก็บไปตรงไฟตรงไหนร้านลูกชิ้นก็ได้ถึงคิว20ขอเช็ดรถหน่อย
นี่เลยเนี่ยวัยรุ่นที่เราตามหาเนี่ย
เฮ้ยตามหาเลยเนี่ย นี่เหยื่อรายแรก โลโก้ใช่ป่ะ เอาตรงนี้แหละจะเกิดก็วันนี้แหละ รู้จักไหม เดี๋ยวนี้พี่จะเช็ดรถให้ ขี่รถจากบ้านไม่แวบเลยว่ะ ได้ไหม
เป็นไง
ได้ป่ะ แวบป่ะ เช็ดแล้วต้องเช็ดบ่อย ขี่มาเก่าๆเลย แวบเลยไหม นี่แบบ real time ตรงรุ่น ได้ป่ะ ที่เหลือไปเช็ดเอาเองโอเคป่ะ แล้วเจอกันวัยรุ่น เดี๋ยวเราไปหลอกเหยื่อรายที่สอง เฮ้ยเดี๋ยวรีบไปไหนป่ะ เอาดีๆรีบหรือไม่รีบ ถ้าไม่รีบจอดตรงนู้นหน่อยได้ไหม รบกวนเวลา2 นาทีไม่ได้ขายของ วันนี้มาลพบุรีเดี๋ยวขอเช็ดรถให้พี่สักหน่อยได้ไหม ดับก่อนดิ แป๊บเดียว แต่แดงแก้วนี้จัดเลยว่ะ รู้จักว่าเคยเห็นใน Facebook ป่ะ อ่ะ เช็ดไม่ต้องเยอะ ปัดเลยป่ะแดงของพี่เนี่ย
ขวดเท่าไหร่ครับ
เอ้ยราคาเดี๋ยวค่อยคุยกัน เงาเลยป่ะ มากลางคืนให้ดูกระแสงเลย ได้เลยนะ ราคาเนี่ยขวดเบอร์เนี้ย250แต่วันนี้ผมไม่ได้มาขายถ้าใช้หมดแล้วแวะไปร้านเสียได้ถ้าอยู่ลพบุรีวันนี้ผมมีให้ ขอบคุณครับ เฮียกูนึกว่าโดนตีแล้วจอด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  ว่างไหม ขอเช็ดรถหน่อยได้ไหม
ได้
เอามึงจอดจอดหน่อยเดี๋ยวนี้พี่เช็ดรถให้พันหัวมาเลย ล้อมึงเงาชุดสีก็มึงจอดริมๆนี่รั่วไปแดก วันนี้มาลพบุรีตั้งใจมาเช็ดรถให้วัยรุ่นลพบุรีหน่อย ได้ไหม
ได้ครับ
ไม่รีบนะ
ไม่รีบครับ
จัดไป โอ้โหนี่ แบบอย่างกังอ่ะ ดูแลน้องก่อนหน่อย อีรถมางานวัดไม่แวบได้ไงวะ ไอ้ครับแมลงพอได้นะ จัดให้วัยรุ่นลพบุรีหน่อย ดูเรื่องของรถอยู่ไหนวะ เคยเงาขนาดนี้ไหมดูเม็ดนี่
เออเห็นเม็ดมุกเลยอ่ะ
แวบป่ะ
รับเลยอ่ะ
ไปดูฝั่งนู้นเนี่ยคนละ feel เลย ใช่
เออไม่เห็นเลยนะ
ข้างนี้ใหม่ข้างนู้นเก่าใช่
ใช่ครับของก็ดีจริงอ่ะ
อ่ะงั้นเอาไปลองดูอีกครึ่งนึงไปเช็คเองนะ โอเค
ครับ ท่อเฮง
ต้องวนมาเลยวนมาเลยวนมาวนมาเลย หมดแล้วหมดเลยนะ เจอตัวเจอ FC อ่ะลูกค้าด้วยจ่ายเขาหน่อย นี่อันนี้ถามจริงว่ามันซีดหรือยืมเพื่อนมา โอเคนะ ไม่เช็ดไม่ได้แต่ทอยถูด้วย เจ้าของได้แว็กไปแล้วนี่มีอ่ะ ใครไวเอาไป เอาจริงๆเลยมันแต่มันแวบกว่าเดิมอ่ะ แบบนี้ทำสีใหม่เหอะ ไอ้พวกคราบด้านๆมันก็จะ ได้ประมาณนึง แล้วกันแถวสีไม่ใหม่อย่างพวกเนี้ยคิงคาร์บอนเนี่ยให้ดูเลยเนี่ยเห็นป่ะมันจะลอยขึ้นมาหมดเลยแล้วมันแห้งเลยจับได้ก่อนเลย ไม่เหนียวเนินน่ะ ตั้งใจมา
มาไกล
ใช่ใช่ใช่ พอดีมาเอาบัตรเสือกที่ทำกองเสือกอะ มาให้ร้านเฮียพัด สะพาน8ก็เลย
เรียกมานี่เลย
อยากมาแหละคือเช็ดแล้วเช็ดเยอะแล้วเหนื่อยไง เช็ดเยอะแล้วเหนื่อยไง เขียป่ะก็เอาไปลองใช้ดู ถ้าชอบก็ไปติดต่อร้านเฮียพัดที่สะพาน8ได้เป็นตัวแทนจำหน่าย Thank you ก็ หอมปากหอมคอนะครับสำหรับ H2 Wax at ลพบุรีแล้วกันขวดสุดท้ายเนี่ยผมเลง FC ผมไปแล้ว แล้วมีป้ายโลโก้วัยรุ่นป้ายเหลืองด้วย คนสุดท้ายจะไปฝากเขานะครับ แล้วก็ ลากันไปเลยกับค่ำคืนนี้สำหรับ H2 Wax อย่าลืม ความสนุกจะเกิดขึ้น แบบนี้บ่อยๆนะ แล้วเจอกันฝากติดตามกดไลค์กด subscribe ด้วยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีลูกพี่ ผมเฮงสุพรรณครับ
ดีครับพี่
เยี่ยมเลย วันนี้มีของมาฝากวันนี้จะฝาก FC อยู่แล้วก็ หันมาเจอพอดี ก็หมดแล้วล่ะ เห็นชอบรถสวย
ผมนะพี่
H2 Wax ลองดู หมดแล้ว
พวกพี่มาไกลยัง
พอดีมาลพบุรีในเมืองก็เลยแวะมา
อ๋อฮะ
ลูกพี่
ขอบคุณครับพี่
ขอบคุณครับ
ตัวปลอมหรือเปล่าผมก็เลยไม่กล้าทักเดินกลับไปก่อน แล้วมีเพื่อนส่งรูปมาบอกเฮงสุพรรณมา กูจะพากลับมาดูว่าจริงหรือเปล่า
Thank you
ครับสวัสดีครับ